กับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องล้อต่อต่อ Channel เช่นเดิมเช่นเคยกับบ่าวเหลิมพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าแล้วครับ บ่าวเหลิมก็มีเมนูมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมและรับประทานไปนำกันกับบ่าวเหลิมพี่น้อง มื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆพี่น้องมื้อนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นหมี่หยกพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นหมี่หยก ผักก็มีถั่วงอกกับโหระพา อันนี้ก็สิเป็นกะปิ กับบักพริกป่น บ่ต้องใส่หยังหลายดอกพี่น้อง บ่ต้องใส่หยังหลายครับ ใส่แต่บักพริกป่นก็พอ กับกะปิ ที่การใส่ก็เปิดฝาออก เปิดฝาออกก็เทใส่ส่ำนั้นน่ะพี่น้อง บ่ยาก ใส่หลายเด้ เผ็ดเด้เผ็ดหูหลูบเลยพี่น้อง กะปินี่ก็ใส่จักหน่อย ใส่จักหน่อยหน่อยเดียว หน่อยเดียวพี่น้อง บ่หลายครับ มาครับ พี่ๆอยู่ต่างประเทศนอกประเทศในประเทศทุกคู่ทุกคนครับมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำบ่าวเหลิมพี่น้อง อืม โอ้ย ได้กินกะปิแล้วคือจั่ง บ่ต้องเสิร์ฟอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด้อพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ เตี๋ยวเนื้อเส้นหมี่หยก เนื้อลูกชิ้นอืมเดี๋ยวบ่าวเหลิมขออนุญาต ซงก่อน ซงจักหน่อยก่อน อืม เอากะปิไปทางพุ่นก่อน อืม อืม โหระพาออกมาอืม อืม นะครับผม น้ำลายไหล เห็นแล้วก็ได้ ก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นอาหารที่กินแบบ กินแล้วก็บ่เบื่อครับพี่น้องโอ้ยแมงวันก็จะมันมาแล้วนะพี่น้องเนาะ มีอยู่สู่หม่องเอาโลด กินแบบบ่เบื่อ กินอยู่ไสก็แซ่บว่าซั่น อืม บ่าวเหลิมบ่ได้ปรุงหยังหลายพี่น้อง ใส่แต่บักพริก กับกะปิพอเลย แม่รถด่วนก็ยังแล่นคักพี่น้อง วุ่นวันวุ่นวันนะพี่น้อง ไปพักผ่อนซะก่อนไป แน่ มาครับบัดนี้จวดเลยไปลองเดี๋ยวได้บอกรสชาติกัน อืม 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 เนื้อกับเปื่อยดี เส้นกะนุ่มเหนียว เดี๋ยวชิมน้ำมาชิมน้ำ พี่น้องครับ อืม น้ำก็แซ่บ นัว อ่ะไม่ต้องเมาหลายแล้วบัดนี้จวดเลย จวดเลยครับ พี่น้อง แหมพี่น้อง บ่เหลือมลืม ว่ามีหมูแคบหมู อืม ใส่ลงไปเลย ลืมมาได้เดี๋ยว อืม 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 กากหมูกินก็กะปิ อืม พี่น้อง อืม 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 อืมลอง เครื่องกินทั้งไรแมงวันแม่น้ำครับ จะมันไหลเอาให้ อืม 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 อืมจะมันมึนเอาให้นะพี่น้องเนาะ อืม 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 กินแซ่บ อืมอืมอืม อืม เนื้อเปื่อย อืม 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 บัดได้เถอะ กะปิมันมาหลีว่างพี่ สดออกไปคำหนึ่งรู้เรื่องไงพี่น้อง หวานตัว อืม มื้อนี้ลืมบอกไปว่า พามาบรรยากาศ หลังบ้านนี่คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ หลังบ้าน หลังบ้านกับประตูห้อง มีอยู่สองสามมุมตรงนั้น อืม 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 อืมพี่น้อง อืม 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 อืมงานมันกับว่ามัน อืม อืม ทั้งกินทั้งไรแมงวันไปพี่น้องเว้ย แซ่บเป็นจะนายครับ โอ้ยเนาะ พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นหมี่หยก แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องโอ้ยแมงวันกระไรครับ ใช่ไหมไรครับ กาเชียนเดิมเชียนเคยแหละพี่น้องบ่าวเหลิมกับที่ขอลาไปก่อนครับแต่ว่าก่อนเฮาจากกันก็อย่าลืมด้วยครับเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับพี่น้อง มื้อนี้ขันกินบ่เบิด ว่าบ่ม่วนกินบ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับผมอาจจะมีฝูงบินต่ำแมลงวันนี่มารบกวนแหน่จังหน่อยพี่น้อง บินรวมที่อ้อมแดนนี่จะเป็นบ่เมียเป็นนะจ๊ะ เฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับ สำหรับนี้ก็กล่าวว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม